ได้บ่เลยนี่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 ตกแล้วเอื้อยจ้ะนี่กำลังซุกสองเบื่อ
สัตว์เลยเนี่ย
ลมออกจากปากเลย
ที่ของบ้านจะเถอะ บ้านตัวก้าอยู่ในปอ
เฮ็ดข้าวเม่า อ้าวแล้วเลย
แม่นบ่ อ้าวแม่นบ่เสียงมันปากปากปาก
แต่ว่ากากยังอยากไล่เต๋อปากสบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนอ่ะสบายดีเนี่ยลูก
นาดี
สบายดีมื้อนี้บักลาสิไปไส
ไปแพง
<laughs> ไปแพงมื้อนี้สิพาเอื้อยไปเพิ่นแพงนะสิพาเอื้อยเพิ่นไปหายาเพิ่นนะเล่นน้ำยาน้ำปูเพิ่น บางทีอาจสิได้เฮ็ดข้าวเหมาเลยนะเพราะว่าเขาอยู่เพิ่นแพงกับพ่อเหมาเลยสำคัญกับบ้านดอนขังนะผู้เพิ่นดำพร้อมกัน เอื้อยเพิ่นไปบ่ได้นะเพราะว่าเพิ่นค่าลูกน้อยลูกเพิ่น ติไปบ่ทันละใดนะทุกคนต้องหาสะออมให้พาไปนะก็เลยไปไปนำกันเบิด ทั้งลูกชายทั้งหลานแล้วก็ทั้งเอื้อยแต่ว่าตอนเดินทางอาจสิบ่ได้ถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งนะเพราะว่า กลับมาใส่โหมดโทรศัพท์คือเก่าแล้วนะเพราะว่านี่ ยืมกล่องบ่สบายนะพอดีบ่สบายเพิ่นบ่ได้ถ่ายแล้วก็เวลาเพิ่นบ่ได้ถ่ายเพิ่นลงมาสะออมก็สิเอากล่องของเพิ่นถ่ายนะ วันนี้ก็กลับเข้าสู่โหมดโทรศัพท์ตัวเองคือเก่า อาจสิบ่ได้ถ่ายนะเพราะว่าทางมันยากสอบเป็นคนขับนะ สอนเอื้อยสอนหลานแล้วก็สอนลูกนะ และอาจสิไปพอกันอีกเทื่อนึงก็อยู่เพิ่นแพงพุ่นป๊าดกบแสนหนึ่ง มีแต่อีพ่ออีแม่กบพุ่นน่ะ
จะส่งทาง
มีอยู่ประมาณหกโลเจ็ดโล แสนหนึ่งหกโลเจ็ดโล
เทียนหนึ่งเทียนหนึ่ง
เอาใช่
ตุ้ย
เออมามาหอนเลย เอากระติกมาใส่มันสิละลาย จัก
ขอบใจ
กระเตือกกระเตือก บ่เออผมเพิ่นเอาไปให้หมูกิน ไปหามาเลยหน่อไม้ค่ะ โอ้ มีแต่หน่อไม้ไหลบ่ค่ะ
คนกัน
สิได้แก้หน่อไม้เองแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้
ทำนั่นแน่
ว่านี่ก็แกง
ไม่ได้ ไข่แกงอะไรกินไข่ดอก
เออแกงกินไรคนก็แซ่บมีแต่แดงพอดีแกง
หน้าของ
ยังเข็ดแหงบ่ดูนี่
โอ้ยแยงไผ่ใหม่แล้วจังหวัดต้มนี่เพิ่นจะกินปลาซิว
โอ้ตอนนั้นเขาว่าไฟไหมเพศได้ได้คือว่าไหม
ดูดคอนในเฮือนอีจอดนะเฮือนอีเดือนนะว่าเอาไปเลยเด้อกูฮะ
แล้วก็ไม้บัดนี้แล้วก็ไม้มุงไม้แยง
ข้างคอนว่ามันบ่ให้บ่ไหมข้างไว้คอนบานนี้ไผ่มันลุกบาดนี่
เออ
มันก็ไหม ขอลอง
ยิบไหม สิมาสาวเขารีบออกได้บัดนี้ เขายังคือว่าแนวอย่าง ก็มีดำๆนะ
โอ้เขาอีพ่นถ้ามันมันเอาเพื่อนที่มันเออ
โอ้คือว่าใช่ว่าแต่ว่ามันมีคือมันมีเม็ดดำๆ
นี่ดิ พอมันนี่ของเฮามันไม่ได้มัน
เออ
อัน มันขึ้นขึ้น ตื่นพูด อย่าง มันก็หา
คันเขารีบอะไรมันยังซ้ำเก้าคันเขารีบอะไร หลายแล้วหลายเติบแล้ว บ่ปานนั้น โอ้บ่ได้หลายเติบเนาะลอยละง่างอยู่ สาวเขารีบบ่ อืมออกเบิดบัดนี้แล้วก็ไปหนึ่งเนาะหนึ่งมันสุกเขาจะไปคั่วบัดนี้บ่เฮิงบัดนี้เฮาคั่ว
อืม เออมันก็ มันอันนั้นมันก็บ่เสียหลาย
เออเออมันก็บ่เสียหลาย มันก็ง่ายเฮาพร้อม
ตั้งง่ายอืม
เออคันพด แนวน่ะหาง่าย
เขาเดียว ขั้นเขาเสมอนี่ซ้ำเธอตั้มแล้ว บ่เฮ็ดวางจุดก่อนฮะ เฮ็ดวางจุดก่อนจะเครื่องทางหน่อยเอาเขาอยู่นี่จะแม่นะ
อืมอืม
ปานการผลถั่วเอ๊ะก็บ่ได้กินพวกค่ำมันแต่บ่รู้ต้องกับเพิ่นเพิ่นนี่แหละ
เขาน้ำตาลเขาก็จะว่าเห็ดแซ่บนะเห็ดข้าวเหมามันหวาน
อืม เอาอันนี้เนาะ
อืม
หลังสอบเนาะของตามใจเนาะเสีย
เออเออเออแม่
อืมอืม อืมคนผู้นึงคนผู้นึงออม
อืมคนมาสิ
ออมออม
เห็นบ่
คนนี้ลอยเดินยังอยู่แม่กู
เพราะว่าเพิ่นบ่มี
อืมเมื่อ
แล้ว
เมื่อนั้นกูลงอาบกูไม่หยัง
ผู้แม่น่ะมันคูณ
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มีอีได
อืม
ง่อยง่อยเอาง่อยเอา
บานนี้ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นง่อยเอาเพิ่นมาแล้ว
อืม เออลงนี่เด้ เพิ่นนี่ได้
อยู่กนทางเลยวะอยู่ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาเห็นในกนทาง
บ่
เอออยู่ขึ้นมาเบิ่งอ่ะ ไปแล้วปะจัก เห็นยังยังเลยวะขึ้นมา
อืม
หุ้ย ไหนมาเลยนี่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 ตกแล้วเอื้อยจ้ะ
เอา ต้นเหรอ
นี่ตกแล้ว
เออเอาโลด มันตกแล้วมันโลดมันเป็นจังไหน
อืม
อืม มึง
กระวิ่งขาวได้เนี่ย
อืม
เพิ่นมาเพิ่นเห็นน้ำขุ่นล้างขาวเหมาเขาก็เลยมา เลื่อยพื้นชี้พื้น ที่สิครัวขาวเหมานะ
เออมาตัวอันนี้ลูกเอาเอง
ขัวอยู่นี่มันจังเย็น
เออมันยังเย็นอยู่
มันบ่ฮ้อนบ่นี่ เรียบร้อย สิเสือหนึ่งแล้วก่อนนะหนึ่งให้มันชุดจะไปขัวให้มันกามบัดนี้ มันจะงามเสมอกัน มันสิบ่มีตัวอ่อนตัวแข็ง กำลังเริ่มขึ้นนะนี่ ปรุงแล้วนะสิขัวต่อปรุงแล้วขัวเลย พอถ้าบ่ขัวเลยมันสิเป็นข้าวแบบอิหยังก่อนนะมันสิสะบัดเออมันสิเย็นหั้นนะ
เขาฮัก เออ แม่ก็อุกเจ้า
มันสิกระดันกระดันหั้นนะเนาะคันถ้าบ่ขัวเลย
มีสู้ปวดไปจ้าเคย
เอออย่าอยากสุกโพดก็บ่จ้า
แม่นแล้ว
เพราะว่ามันเฮิงเติบเด้เออ
เนาะมันจะแตกเนาะ
มันอยากแตก
อ่าแม่นอะไร
แต่เฮาขัวบ่เฮิง กระทะก็ใหญ่ดีกระทะ
อืม สิยากยังเฮ้ย เอ็งสิเมาดอกสองงานฮะ
เมาโลดเนาะ
อืม เมาโลดสองงานนี่สุดเองเอ็งอยากเกี่ยว ชั่วโมงนึงเอ็ง
พากันนั่งค้นแล้วกันนี่ขัวนี่คันบ่ หนึ่งก่อนนะคันบ่สามหวดพูยังอีกสามพู้นแหล้วบ่ว่ายังสองแล้วยังอีกสามหวดหนึ่งไปเลยหวดหนึ่ง
อืม แม่นแหละ
แล้วก็ขัว จังสีเบิดเพราะว่ามันหลายทั้งสีใหญ่หนึ่งกับครึ่ง เนาะครึ่งพู้นแหล้วอีกอันหนึ่งเลยทั้งสีใหญ่กับครึ่งเบิดมื้อมื้อนี้ กันขัวแล้วก็บ่ตอนไปตำก็บ่ยากปานใดสิประมาณชั่วโมงชั่วโมงปลายก็แล้ว เพราะว่าเปลี่ยนกันตำที่มันหลายคนพอได้เมื่อยก็เปลี่ยนกัน
เออ ขอเธอสองคนสามคน
เออ โคกก็โคกใหญ่ครับเพิ่นว่าง่ายโคกใหญ่
อืมกูก็คงง่ายง่าย
แต่ว่ายากแต่ตอนขัวนี่แหละข้าวเหมานี่
เออ ยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออยังเหรอ เออกับป้านกินอยากอะไรกัน
มันใช้มันสิมี
มันก็ตักออกนี่เป็นหยัง
ตักออกค่ะพี่เอือจ้ะ
และเบียร์ของมันแล้วหันคันคันเมียไปอยู่จะนำกูกลับไปยากดอก
บ่ตักจังได๋เลยบ่โหดจักอันนี้บ่บ่บกจักเถื่อเห็นว่าก็ได้ โอ้เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่น้ำบัดนี้
อืมอืมเอาเอาใส่เอาใส่ กูกับสิป้าเลยนะกูก็ได้กูไปอยู่น้ำเอือเลยแหละ
เอามาขัว
โอ้ยแล้วเลยตัวนี้
โอ้
จะแก้เบิ่งหรือว่าตัวนี้
ยเป็นไง ประเพณีของเรา
เออแข้งแม่นะ
เอออย่าแข้งแน่ตัวนี้ค่ะ
เออ
แล้วเลยเบิ่งหนึ่งยังอีก
เป็น
สองสามสี่ ตัวดำไปถึงไว้เลยตัวนะ
ประเพณีของเราเลยเฮ็ดจะได้สิ
เออสอง ยังอีกสองก็แล้วตัวสองก็ยังสองผู้ที่หาหก
โอ้มาเก็บเงินไฟฟ้าบ่ เออ โอ้ยเขาจะถามให้สันดิทะเลาะกันซะเดือนนี่นะทำให้สมุนใบหมูใบแล้วก็เศร้าถามเบิ่ง แหกกะมาเนี่ยครัวขมเมากับเพื่อนและขัวขมเมายาน อะไรถือจับมอนี่ บ่มีบัตร บ่มีบัตรถือจับแล้วก็เลยมา โอ้ย ปลาเสียได้สะ บ่ได้ปลาเฮ้ยกูบ่ได้ปลาบ่ได้ปลากูสิหาตืม เออหาตืมไว้แต่ว่าเช้าอันผู้เดียวมันบ่พอเด้ บ่กลุ่มอยู่ มันบ่กลุ่มอยู่กลุ่มกี้แล้วก็หาตืมแล้ววะ บ่แล้วเผื่อมันเย็น
ฮะ ก็จะว่าเหาะให้ได้จ้ะ
พอแล้ว มึงเบิ่งสิ
โอ้ยพอสิมาปีตอนนั้นบ่ได้บ่ได้แข่งบ่สุดนั้น พอแล้ว
เพื่อจะไปปนไปไหนเนาะ
เออ นี่ อ่ะ
เออ
มันได้แล้ว
ผู้ดีงาม
เออคนเย็นเลยค่ะตรงนั้น
ผู้ดีงามคือผู้ดีงามบ่ติ
เออ
หามหามเป็นขี้แมว
บ่เป็นดอกแค่ตั้งมากัน
เออพึ่งไว้ให้มันเย็นเหี่ยซ้ำ
ย่อหัวตัวนั้นมาเท
แม่เขาอยากดูรถเข็นแม่
หัวตอนนั้นมาเท
แม่เขาอยากดูรถเข็นแม่
จะอยากอยู่รถเข็นก็อยู่ลูก แม่บ่หายดอกนิ้วรถ
นี่แม่
เออ
เขาบอกเนี่ย
ใช่ว้ายคักเนาะรถเข็นเนาะ
มิ้น มิ้นป่าพาไปกินแต่หมาเลยไม่พอ
เปิดหูจักว่า
กินแม่ให้สาหมอ
กำลังซุกสองเบือง สองเบืองยังเหลืออีก
ส่งหายพะลุ
สามสี่ เหลืออีกสี่เบือง โอ้ย ลาไปกดน้ำให้แม่กินเลยลูกโอ้เดี๋ยวไปเอาน้ำเนื้ออ้อยให้แม่กินเนี่ย
นี่หนำเย็นมัน
ให้เลย
แม่จะหาเลย
ควร เพื่อสิได้กินเดี๋ยวโว้ยาก
เอ๊ะ ไปบอกว่า
หลอดเป็นหลอดตาย เพื่อสิไปรีดเกี่ยวเลือกเกี่ยวก็ต้องเลือกอีกมันบ่เสมอกัน
เอ๊ะไป
ไปรีดมาเศร้านะ มันสิว่ามาหนึ่งที่จังได้ขัวนี่
ของแม่กับเออ
ขัวแล้วยังบ่แล้วอีกได้ยังต้องได้ไปตำอีกได้นี่
ตัวสิกินกับหมอก็ค่ายจะได้ก็สูบกินเลยด้วยพี่น้องเด้อ
บ่สู่เขาเฮ็ดขายเท่าใดก็ซื้อกินซะมันง่าย เฮ็ดเองน้ำตาแตกน้ำตาแตน
กดกดเอาเอาส่วนนี้มาไว้ข้างหนึ่งที่
เออ
ตัวส่วนไปข้างหนึ่ง
เออเออ
โอเคตอนนั้นลง โอ้เออคนละข้าง
เออ คนละข้าง เอา หมอที่สาม เรียบร้อย ที่ยางไปตำนะ พุ่นแหละอยู่หน้าเอ้ยอยู่เฮือนไกลๆบ้านพุ่นแหละแคมบ้าน ครัวปูครัวกับครัวสองคน ส่วนตัวที่ครัวแล้วก็สิเอาไปตำก่อนนะเพราะว่ายามันค่ำเพื่อสิแล้ว สิค่ำทางเมื่อแหละ โอ้เนี่ยบ่ครบหมอง หกม่วงสี่เหลี่ยม โอ้ยใหญ่ดีไปแต่แหลกไว้คือว่าอยู่นี่มันหนักนี่ ทรงคืออยู่ นี่เนี่ยมันหนักเด้ ใหญ่แห้งแล้วนี่ สามสิตั้มความใหญ่ของมัน หนักก็หนักอีกพี่เขาเหมา ยังพันละเลย
ไว้ไว้ออมออมตัด มาได้เกิบใหม่
เอามาเหยียบขึ้นว่าผู้เดียว บ่ขึ้น <laughs> ผู้เดียวเหยียบบ่ขึ้นเอาสองมาเหยียบข้างบน สองคนเหยียบขึ้นบ่
โอ้ยของข้าเลย
เอาเบิ่งสองคน โอ้สองคนจังขึ้น แต่ว่าต้องขึ้นบ่โต
กูบอกแล้วกูบอกแล้วมันเมามันเมากูบอกแล้ว
มาบ่
เออ
มันเย็นบ่เลยเพื่อกระถอบไปเลย
โหมันยังเหาะอันอยู่
เพราะว่าอาม่าแล้วก็สะก่อนเสียที่ซื้อ
สั่งมันอะมาหน่อยหนึ่งดอกอะพูดง่าย
มาเธอดูข้างเลย เพราะว่ามันหน่อยโพดแม่มัน นี่ว่าไป มันหน่อยโพด
ของเขาหมักเลย
โอ้ยจะได้อีกจ้ะ
เพราะว่าปาด
ไอ้ที่กลมๆมันตึ๊กง่ายกันไว้
ปาด ไปปาดออกปาดออก
ใหญ่
เออ
เพื่ออัน
ใหญ่ว่า
ตัวนี้ค่ะกลมๆเนาะตัวนี้เนาะ
พกมันพอดีบอกแม่มัน
เออมันน่ะพอดี รอแรงไว้เนาะแรง สองคนนี่ก็ยังเหี้ยวอยู่เนาะ
เนี่ยเราว่าบอกปะ
เลอะเลย
หอดใส่เด้ เอาก็บัตรานะโอ้ว่าแล้วกินมันแตกต่าง
พวกเรียกมัน
แน่ แน่ กินสักอย่างว่าเนี่ย
แม่นบ่
เออว่าละ
ทางรถแล้ว
จะได้เจ้ามือ
เออก็ไม่แต่แต่มานี่
ว่าอย่ามาไก่นะลูก หัวหมอกนะลูก
แหงก็แล้วต้องหาใส่บ้าใส่ สิหาสัตว์เลยคะเนี่ย
ลมออกจากปากเลย
หอก็ว่าหอ
เทิงหอนเทิงหอน
ตั้งแต่ปีแล้วไป
เออ
แล้วยังเลย
ว้าวอีหยังไง ตัวนี้บ่จ้ะ
ฮะเออ
พ่อสิว่าตัวนี้บ่แกะแกะแกะ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ย่อย่อ
มันอันนี้ฮัก
โอ้ตัวนั้นแกะมันตัวนี้แกะ
โอ้บ่แม่นของเฮาบ่ คำไหมคำไหม
นี่นะหมูคือเจาะมาในกระต่ายแต่ว่าผู้ตามมันกระเด็ดแต่ว่า แต่ที่จะไว้หุ้มไปกินกล้วยเป็นทุนเนี่ยไข่
อืม
เสร็จไปแล้ว
อยากแมวอยากจักหน่อย เลยผักหยองๆเพราะมันยังหอนอยู่นี่ มันยังอุ่นๆอยู่
ตายตายบ่ได้กินบ่ได้ยาได้เสียพ่ออยู่หั่นบ่ได้ ใครก็สิมาจ้ะวะ
นั่นเอง
ไผดิ
ไผล่ะ
อือ
โทรมาไง
ฮะมาหน้าเขา
แล้วโทรมาให้ลูกไผจัง
มาหัวมันส้มหมดเขา
มาจอบบ่
นี่สิให้มา
ที่หลอกเขาเองเขา รู้มาเบียดออกจากออกมา
พัดเดียวบ่ มันหลายเนาะ
มันก็บ่มี
เออ
พริกข้าวเม่า
ข้าวเมา ข้าวเมา
ข้าวอีหมา
พัดเลยนะบัดนี้
ก็นอนอยู่คนเดียวเขา
จนห้ามมันอ่อนมันก็จะไปพัดไว้ไปให้หมูนะ พอดีเห็นหย่องออก หย่องออกก็เป็นขี้แมว พอดีพอดีเอาตามพอดีมันแห้งลมไปน้ำพอดียังวะ
เป็นแม่ค่ะอันนี้
มันใหญ่มันโป้เราจะให้แม่
แดดนะเดียว
ยัง บ่ได้เขียนหัวเขียนกล้วยได้ ฮะ ฮะยัง
ยังเลย
ว้ายใครจะได้เขียนหัวกระเมาขึ้นมา
ใช้เลยไปเจ็บ
สาวเบื่อเขียนหัวนะ
ฉันถึงว่าเห็นไม่ได้ ว่าไม่ได้แล้วอีกอ่ะ
หนีบก็หนีบดาได้สีทอง
วันวันนี้ได้มันดีก็ได้ค่ะ
ไปไว้ขนาดนั้นเลย ดีข้างใต้ข้างเลย
ค่อยๆค่อยๆซ้อนทางหัวของเดี๋ยวสามหัวค่ะ
แต่คนเขากำลังแข่งดีตอน เดี๋ยวเดี๋ยวคน
ผู้น้อย
เดี๋ยวค่ะ รุดบ่ ฮะ
รุดบ่
ว่าแล้วมันเป็นแบบ
หาเห็นบ่หาซองเบิ่งก็ยังยังเจียมยังดีอยู่
บ่มัน
โอ้ยคัดแขนเลยบัด
โอ้ตาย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 เดี๋ยวตาย เนี่ยนี่เลยตกลงบ่
แหม่ ต้องขึ้น
ก็คือก็คือเอาออก
แน่นอน
เอามือเกี่ยว
ไปเลยมันเห็น
เหยียบบาทเดียวอะ ชีวิตได้ไหม
ไม่ต้องได้สิหลุด บอกกันนะ
ป้ามึงบ่ได้มาจะกินเขาวะน่ะ บ่ปฏิมึงบ่ได้มาจะเทื่อบ่
เปลี่ยนผ้ากันสิ ปวดเด้
ไป
ปกติของมึงมาจะเทื่อบ่
โครงการนี่เราสิบอก
สิมาเจ้าก้าอีไอ้ปอบ
เยอะแทนโครงการนะ
มึงเตรียมนะตัว เขาก็บอกว่ามาเขาเลยโอ้ยมึงบอกเขามาเลยถ้าเขามันมา
ที่คงอีเมลนะ อ่ะอ่ะเราแซน
ว่าแกตก
แล้วก็ตอนหากูคือเอ๊ะมึงมาตอนหาบ่
มึงจะเผ็ดนะ
ก็ไว้ซื้อให้มันคือหัว
พอดี
จะบ่ได้พอบ่เออแม่ได้อีพ่อเราบ่คอก็หายเรา
พอกันมาขาตำ นางขาตำนะพอดีเขาขวดแล้วก็ให้ก็จะตำต่อ พอก็จะขวดแล้วเขาก็ตำต่อ
จะเสือกทำไมวะจะบุตร
มันจึงได้เบ้าหูตั้มก็มันจึงพักผ่อน
โคกเดียวเลยบ่
เฮ้ยบอ
แม่ตัวนี้ลายผมมาจ้ะ
โอ้ตัวไหนทีกัน
สารพัด
ใช่
สำคัญแล้วก็ของผู้ข่อยตำตำอีกเพื่อลายกลัวคือหว่าเด้อ ลาย
ทั้งตัวไหนอีกมันเอง
อีก
โป
ตัวไหน โอ้ย พ่อนะออกนะไม่
เบิ่งสภาพผู้ตำ เพื่อเปียกเบิด สามบาท ลำบากนะเพื่อสิได้กิน
ถ้าใครอยากลดเครื่องเมื่อวานมาตามโคกหม้อ
มาตำโขกหม้อนี่ มองแม่มันก็ซ้ำเศร้าเฮือน
มาเบิ่งแน่แม่มันทำซะ
อืมบริหารค้าขนาด สามบาทเลยเหลืออีกบาทหนึ่งจังสิได้
แล้วขอพี่น้อง
จังสิพอจังสิพอจะหมออีกบาทหนึ่งมันยังจะบ่ได้อีกเด้อ
หนาน้อง
ยังอีกบ่ทันระเบิดยังอีกกระทั่งหนึ่ง
บ่มากก็ยังบ่ได้กินเบียร์ว่าบ่กินไปกิน
อ่ะ
ด้วย
อยู่เพื่อนเพื่อนอีกข้าง
เพื่ออาบพี่
มันก็เจ้าเป็น
ดูดิ เอาผักกระเจ้าตำต่อ ไก่ก็พอไก่ข้ามโขกตัวนะ
โอ้โหตัวก็มาซักมาพี่
นางหนาตำข้าวเหมา ยัวยัว บ่แล้วซ้ำคงมองเพ่อันเดียว
หาแม่เอา
ตะปูบ่นี่ฮัก ตำแล้วมันแกง
ไปหันไปหาหอย
ก็บอกหาตะปูมาตอก หมูก็พอหมูแล้วเลย
แม่นบ่
อ้าวแม่นบ่เสียงมันปากปากปาก
แม่นโอ้ยตัวพัน
แต่ว่ากากยังอยากไล่เติบกากนี่ที่ว่ากันเก็บกากอีก
เรื่องงานตัวนี้ได้ได้ได้
แล้ว
เดี๋ยวเลย
พวกนึงสิเมื่อก่อนได้บ่เนี่ย
ยัง
โอ้ให้เบิดเลยบ่
จะมาไฮไลท์แท้
เอาบ่จะได้แต่ใบมันก็ยังโอ้ยังอยู่บ่
พวกเจ้าสามคน ยังอยู่พอแล้วนะ
เต่ากากระหุบใส่กันเอาเก็บบ้านเลยนะ
อืม เมื่อก่อนมึงทำเดี๋ยวไปให้พวกเจ้าจำตัวน่ะ
เฮ็ดหวานเด้อมาสาว
เห็ดหวานบ่เห็ดหวาน
คอยบ่มาก สามคนคอยบ่มากคอยมากินซื่อๆ
เจ้าบอกกะบ้าแล้วบ่แล้ว
เราบ่ได้เอา
โลด
มันมีแม่
บ่ได้เอาสิเออ
แล้วบ่ได้เอาแล้วจะได้จ้ะ
แต่ก็อยากได้เด้อนะเป็นเทาหวาน
ไปไปข้าวเมา ไปไล่เติบนะปั่นกันแล้วแล้วก็เอื่อยก็ได้แต่ว่าเอื่อยเอาบ่ได้ ส่วนพวกแพงก็สงสัยก็จะยังตำอยู่นะเพราะว่าพอดีเบิดมือมันเห็ดข้าวเมา จนค่ำ เพราะว่าเข้าบ้านอื่นเขาก็เลยมาก่อน ก็สิกินข้าวเหมาเลยนะกินข้าวเหมาแล้วก็แล้วแรงเลยนะ เกิดบ่ได้เฮ็ดกินเนาะ กินแล้วแล้วก็แล้วนะ แต่มันก็แต่มันก็ยังยังมีกากอยู่จักหน่อย
นั่งลง
เพราะว่ามันยังบ่ร้อนปานใดนะ อืม กินไปน้ำเก็บไปน้ำเนาะ แต่บ่อยากอ่อนปานใด แข็งหน่อยนึงแต่ก็บ่ถึงขั้นว่าแข็งแห้ง
โอ้โหโจบนโบสิเดียว
อืมมันก็เอาใส่อย่างหนึ่งนี่
แล้วก็เติม เติมมือไหนละใส่กับมือเดียวจะได้สามมือนะ
ไปแล้วเนี่ยพี่น้อง กินลงเอ่ย เอาน้ำเพียงมากินข้าวเหมาแล้วกัน ของกินเห็ดหยากก็เนี่ย เพื่อจะได้กินเบิดมื้อ
ได้โผล่ไป
จะลอยเบิดขาต่ำเลย จ้ามันกินแล้วเนี่ยมีเลือดอยู่กระลาง กินแต่พัดก็ทันแล้ว ไม่เหมือนสั่งเห็ดไว้แล้วก็ ให้แม่เต้าไปให้พอเลยนะ
ตัวนี้อ่อนเพราะว่า
เขาไม่อุเผ็ด อ่อนกันนะ
โอ้ใช่
อืม แล้วไปให้พอเลย ออกให้พอออกไปก่อนมาพัด ซื้อมาตอนเช้าแกมันก็กิน เปิดไปแขวนะยำข้าวเบานี่ เปิดกราม แห้งไม่หนึ่งกับบไดแข้งแห้ง
เอาเข้ามาแล้วว่ากูจ้ะ
ช่วงนี้บริษัทไปทางไหนเพื่อนเรียนเรียนอยู่แถวเพื่อนน่ะ <laughs> ไม่มีหมู่ไปเด้อ อยู่ได้กับข้าวเบียร์เพื่อนไทยกันเลย เพื่อนไทยกับข้าวเบียร์ โอเคนะคลิปนี้ชอบกันเฉพาะจบคลิปไปสำนี้นะ ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เขามาติดตามหาชมนะ จะได้กับฝากเป็นกำลังใจจอมในคลิปต่อไปในเด้อ บาย